อย่างที่หลายๆคนรู้ว่าเต้าหู้เนี่ยเกิดมาตัวคนเดียวเป็นลูกโทนนะครับไม่มีพี่น้องมีแค่คุณแม่ถั่วงอกคอยเฝ้าเลี้ยงดูมาตลอดตอนแรกก็คิดว่าเต้าหู้ต้องเหงาแน่ๆเลยแต่อย่างที่เห็นครับชาบูมาเฝ้าน้องเนี่ยตั้งแต่ตอนแบเบาะมานั่งรอดูนะว่าเจ้าก้อนขนขาวๆก้อนนั้นมันจะดุกดิกเป็นแมวเหมือนตัวเองหรือเปล่าเห็นไหมครับว่าเต้าหู้ตอนเริ่มลืมตาเนี่ยน่ารักมากๆดูเหมือนว่าชาบูเนี่ยอยากจะเลียน้องใหญ่เลยแต่บางครั้งก็ดูเหมือนว่าชาบูเนี่ยหมั่นเคี้ยวน้องหรือเปล่าครับทุกคนนั่นงับไปทีนึงแล้วตอนนั้นเต้าหู้ยังคงต้องแยกอยู่ต่างหากกับคุณแม่เขานะเห็นชาบูไหมครับทำหางดุกดิกตลอดเลยอารมณ์เห่อเหมือนมีน้องสาวระหว่างนั้นชาบูก็คอยเช็คตลอดนะครับว่าเอ๊ะกินได้หรือยังโตพอหรือยังนะแอบแซวชาบูเฉยๆนะครับเพราะจริงๆแล้วชาบูเลี้ยงน้องเก่งมากมาคอยเลียขนคอยแต่งขนให้ด้วยดูชาบูเล่นกับน้องเต้าหู้นะครับดูจากเต้าหู้ตอนนี้คิดว่าเต้าหู้คงไม่เหงาแล้วใช่ไหมโดนพี่ชาบูแย่งตะกร้าไปแล้วซะงั้นสรุปว่าชาบูมาอยู่เป็นเพื่อนหรือว่าจะมาแกล้งน้อง